มาลองขับลองสัมผัสตัวจริงได้แล้วกับ JAECOO หก ที อี วี ในค่าตัว หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถไฟฟ้าทรง boxy ที่มีหลากหลายทรงไม่ว่าจะทรงไหนก็มีความเท่ของตัวเอง ภายในบูธนอกจากจะมีรถแล้วยังมีของตกแต่งที่สายใช้ชีวิตต้องถูกใจกันแน่นอน มีทั้งสายสัตว์เลี้ยงไลฟ์สไตล์ของแต่งสายแคมป์สายลุยรถหนึ่งคันเป็นให้กับทุกไลฟ์สไตล์เลยค่ะสำหรับ JAECOO หก ที อี วี รถที่ออกแบบมาสำหรับสายลุยที่ต้องการผสมผสานการใช้งานในเมือง สามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง สี่ร้อยสิบแปด กิโลเมตร มาพร้อมกับการขับขี่ เก้า โหมดช่วงล่างแบบ H-arm แบตเตอรี่ขนาด หกสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง แรงม้า สองร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้า แรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร ถึงภายนอกจะดูลุยแต่ภายในมีความสบาย ภายในกว้างขวางออกแบบแนวกล่องพร้อม Infotainment แบบจัดเต็ม และสำหรับสายสัตว์เลี้ยงภายในบูธก็ยังมีของตกแต่งมากมาย เช่น
ที่เกาเล็บแมว
หรือจะเป็นสายจูงน้องหมาน้องแมวถาดอาหารน้องหมาน้องแมวเสื้อยืดและอื่นๆอีกเพียบมาต่อกับสายแคมป์สายลุยของแต่งจัดเต็มเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องเต็นท์หรือว่าบันได อุปกรณ์ตกแต่งรอบคันครบ สาย road trip ถูกใจแน่นอน และการไปแคมป์ก็ต้องมีความบันเทิงด้วย ไม่ว่าจะไมค์หรือลำโพง OMODA and JAECOO ก็มีให้ครบ และสุดท้ายสำหรับนักปั่นก็ยังมี OMODA and JAECOO Mountain Bike โอ้โห บอกแล้วว่าเขาเข้าใจทุกกิจกรรมสุดๆ และมาที่นี่เราสามารถลงทะเบียน test drive ได้ด้วยนะคะ มินขับแล้วบอกเลยว่าสบายมาก เห็นรถไซส์ใหญ่ๆแบบนี้แต่เวลากดคันเร่งคือมาเร็ว ขณะขับ vision การมองคือดีสุดกล้องรอบคันคมชัดไม่หลอกตา มาลองสัมผัสคันจริงกันได้นะคะที่ Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ไม่ว่าคุณจะเป็นสายท่องเที่ยว สายพาน้องหมาน้องแมวเที่ยวหรือสายลุย ก็ต้องมาที่บูธ OMODA and JAECOO นะคะ